คนก็เลือกฟังเป็นนะ
มีพี่น้องเราเพิ่งจะเดินทางมาก็มีนะคะ
ก็ได้
บางท่านก็เพิ่งจะเดินมาถึงเดินทางมาถึงนะคะ ก็ บางท่านก็ทานอาหารกัน
เขาก็เลยว่าสิเอาเพลงเก่าๆ
มี
พัดใหม่ลองใหม่
เอ่อ ร้านค้านะคะที่เป็นรถเข็นก็มาจอดอยู่ ไม่อดนะคะ มีอาหารเยอะนะคะ มีอาหาร มีทั้งอาหารที่มาขายแล้วก็มีทั้ง เอฟ ซี นะคะ ที่ซื้อให้ด้วย ซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออะไรให้กับเรายูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็พักนะคะ พักเที่ยงบ้างอะไรบ้างทานอาหารกันตามอัธยาศัยนะคะ หาผู้ที่กำลังเดินทางมาถึงก็มี แม่ต้นนี่มาถึงเช้าแล้วป้ามาก็เห็นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าหวังเพิ่งมาถึงเหรอคะ
จ้าเพิ่งมาเออไปธุระไปโน่นไปส่งของ
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็ ประมาณนี้คุณลุงก็อยู่ตรงนั้น โอ้บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังร้อนอากาศร้อนมากเลยนะคะ ทุกท่าน ลมตรงที่เราอยู่นี่มันก็ห่างๆด้วยค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณลุง ห่างๆบางๆด้วยนะคะ เนี่ย แล้วบางทีก็อาจจะต้องเถิบเข้าร่มเหมือนกันนะคะ แดดร้อน เครื่องก็ร้อนนะคะ ป้าก็ถ่าย คลิปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ถ่ายไว้เป็นความทรงจำว่า เรายูทูบเบอร์ทำงานกันยังไงสายลุงพลนะคะ มาให้กำลังใจกันอยู่หน้าศาลตรงนี้นะคะ
มันเครื่องนี้มัน
เอ่อ
มันไม่ค่อยดี ลอตเตอรี่ หมดเลยบ้านเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวไว้นี่แหละเนาะ
แต่ถ้าซื้อถูก
จะว่างแห้งยัน
คุณลุงเป็นยังไงบ้างร้อนไหม
ร้อน
อากาศร้อนใช่ไหม
ร้อน
แล้วผ้าพันคอทำไมพันอยู่ล่ะคะ
กับพันอยู่แต่เก่ามัน
ร้อนแล้วทำไมไม่เอาผ้าออกล่ะคะเนี่ย
ของคนมักเนาะ
เฮ้ยตายแล้ว
นั่งจะผ่าพัน
หมวกกันยังมาใส่กันแดดได้ดอก แต่ว่าผ้าพันคอนี่นะ
เออแต่เดี๋ยวออกดูมันมันก็คิดพ่อ
เอ้ยเนาะ
มาแต่เช้าเนาะ มากับจึกจักหลด
ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปมันยังไม่พอคลิป <laughs> ถ่ายกันเองนี่แหละ
เป็นยังไงครับ เดินทางมา คนขับรถ
คนขับรถก็ง่วงค่ะ
เป็นยังไงขับดีไหม
คนขับรถก็ง่วงมาแล้วแล้วป้าก็ต้องบอกว่าให้จอดลงไปก่อน
ขับดีอยู่บ่
อ่า
ขับไม่ดี
ขับดีค่ะขับไม่ด่าค่ะ <laughs> แต่ว่าป้าต้องบอกให้ลงไปล้างหน้าล้างตาที่ปั๊มนะคะ เพราะว่าคนขับรถง่วงนอนมากนะ
มันก่อนจะเข้ามุกนี่ง่วงครับ
เออง่วงป้าก็มีแต่พูดพูดพูดไลฟ์สดพอหันไปอีกทีนึงเอาคนขับจะหลับแล้ว
ง่วง ไม่รู้เป็นอะไร
ก็เลยต้องให้ไป
แต่ก็
ล้างหน้านะคะ
มาถึงมุกดาหารปลอดภัย
ใช่ก็กลับมาถึงด้วยความปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัย
แล้วเราก็ได้ถ่ายได้ทำ
ก็ การจัดระดับเขาบอกว่าเรามาถึงเป็นลำดับที่
ได้ส่งกำลังใจให้ลุงพลรัวๆกันแล้วนะคะ
ลำดับที่สามสิบห้าเพิ่นว่า
นะ
เรามาถึงที่นี่เราเป็นลำดับที่สามสิบห้า
เหรอ มีคนนับอยู่ด้วยเสือใช่ไหม
นับนับมีคนเช็คเสือนับ
<laughs>
สิบห้าประมาณนี้
เสือก็จะเช็คนะคะ ว่ามีใครบ้างมากี่ช่องอะไรแบบนี้นะทุกครั้ง
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดเนาะ
ไม่ค่ะ คลิปค่ะอัดคลิป
ครับครับ
มันไม่ถึงคลิปก็เลยต้องมาคุยกับคุณลุงนี่แหละ
เดี๋ยวสักหน่อยเราก็เอาเครื่องนั้นมาขึ้นไลฟ์
ค่ะใช่ เดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้ไปขึ้นไลฟ์เครื่องนั้นหมดสภาพแล้ว
เอฟซีก็ ไม่ค่อยได้ทักทาย
อ่า ช่วยได้แค่นั้นแหละเครื่องนั้นน่ะ พอให้ดิฉันได้ไปถ่ายคลิป อืม แต่ก็ดันลืมเอารูปงานออกไง คลิปมันก็เลยได้นิดหน่อยได้แค่สองสามคลิปเอง
อืม โอเคพอพอ
เออ
เอาสดเอาเอาสดเอามาคุยด้วยกัน
ก็ถ่ายพอได้บรรยากาศ อย่างน้อยก็ได้ถ่ายคุณยายจำลองตั้งแต่เมื่อเช้านี้ แต่ไม่ได้ไปไปถามท่านโดยตรงนะ แต่ถ่ายภาพรวมโดยคนนั้นคนนี้ถามบ้างทักบ้าง
ไปเอา กุญแจให้หน่อยจะไปเอาน้ำดื่ม
สวัสดีค่ะบรรยากาศหน้าศาลตอนนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงรอรอรอ
เอาเสื่อไหมเอาเสื่อไหมเอาเสื่อมาจน
เดี๋ยวดิฉันไปเอาให้คุณลุงรออยู่ที่นั่นสักก่อนนะ
เอาเอาเสื่อมาปูไหมหรือไม่ต้อง
ไม่มีเก้าอี้ก็นั่งที่นั่นเถอะมันจะได้ได้ย้ายง่าย
ชาร์จแบตไว้ก่อนแบตจะหมด
เดี๋ยวดิฉันไปเอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันถึงนี่ก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนดิฉันเดินไปสะดวกกว่า
เอฟ ซี จ๋าโอ้ยตาลายนะคะเนาะค่ะบรรยากาศตอนนี้
เอาน้ำที่ขวดที่อยู่หน้านะ
หน้าไหน
อยู่ด้านหน้าพวงมาลัย
อ๋อ แต่ขวดใหญ่อยู่ข้างหลังร้อนมากตอนนี้ โดนแดด
ขวดที่อยู่หน้ารถนะ
เพื่อนมารับไปกิน
น้ำที่ซื้อมานะ
เออ เออเออ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ให้ก่อน เดี๋ยวจะจะไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ถ่าย ฮะ
เอาน้ำมาก่อนว่าตาจะว่าจะไปห้องน้ำอยู่
สวัสดีค่ะ เอฟ
อ๋อถ้างั้น
เดี๋ยวนี้อยากไปห้องน้ำด้วยนะเอามากุญแจมาถ้าขึ้นขึ้นขึ้นเลย
ซีบรรยากาศตอนนี้ที่หน้าศาลของเรานะ
ไปเพราะว่าอยากไปเข้าห้องน้ำ
กลับมาบ้างเด้อกลับมาเร็วๆเด้อ
เต็มเลยนะคะเนาะ
เดี๋ยวจะไปเช็คดูเครื่องนี้มันเป็นยังไง ทีนะคะป้าเปียกก็ มาถ่ายคลิปเพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศไว้บ้างนะคะ ไลฟ์สดก็ไลฟ์อยู่นะคะ แต่ว่ามันยาวนะคะไลฟ์สดมันเป็นชั่วโมง แต่คลิปนี้ก็สั้นๆ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ยูทูบเบอร์แต่ละช่องก็มีถ่ายคลิปด้วยนะคะ ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างด้วยนะคะ ฝั่งโน้นก็ <laughs> สัมภาษณ์กัน เนี่ยป้าเปียกไม่ได้เดินไป ก็ซูมเอาก็แล้วกัน ใครอะไรยังไงที่ไหน ฝั่งฟากข้างโน้นนะคะ น้องแอนก็อยู่มุมนี้นะคะน้องแอนแฟมิลี่นะคะ กำลังนั่งคุยกับ เอฟ ซี ไลฟ์สดนะคะ อันนี้ก็น้องปอนนะคะ เสื้อสีชมพูอยู่ตรงหน้ากล้องนี่น้องปอน อ่า แล้วทีนี้ช่างพงนะคะ โอ้โห เต็มจอเลยพี่น้อง ก็ป้าซูมนี่เนาะ <laughs> นี่นะคะ พี่โกเจแปน คุณแดง channel คุณพี่สมรนะคะ พี่สมรก็ อันนี้โกโก้ไลท์นะคะ โกโก้ไลท์ ฝั่งฝั่งโน้นก็มีช่างตั้มนะคะ เอ๊ะใครเสื้อลายๆอ๋อ เสือ ตายแล้วหลงกันไปกันมา อันนั้นช่างตั้มนะคะ มาถึงตั้งแต่ตอนไหนป้าเพิ่งจะเห็นนะคะ อ่า เนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้เป็นความทรงจำกันนะคะ
ไม่มีถุงใส่ฝากไว้ที่น้องดาก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะเนาะ ฝากไว้ที่น้องดาขนม
ค่ะ ค่ะ กระต้าแม่
ตอนนี้ที่หน้าศาล
ตะกร้าแม่ดาเหรอ
นะคะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ไปไหนไหม
อันนี้เราก็คะ
แม่อยู่นี่เนาะ
จ้า อยู่นี่รอคุณลุง เดี๋ยวคุณลุงก็ไปธุระมาก็มาอยู่ มีคนอยู่อยู่ค่ะ
เอาของจะฝากนะคะเนาะ
ไปถ่ายคลิปเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะไปกินข้าวกับเพื่อนแป๊บ
อืม อืม ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศตอนนี้ค่ะค่ะดีค่ะพี่สาวครับแอดจันเจ้านะคะคุณบุญสมภพนะคะ
อ่านี่ก็ พอดีพอดีป้าถ่ายไปฝั่งโน้นก็เลยได้
ของพวกเรานะคะ
ก็เลยซูมนะคะ สวัสดีค่ะ แม่บ้านบ่อหอม จ้า นี่ค่ะ ยังไม่ได้ทักทายเลย
เดี๋ยวเจ้าหอมจะไป
เห็นผ่านไปผ่านมาป้าก็ถ่ายคลิป
ได้ยินอะเห็นแต่ขอเพลงไป
อ๋อ ค่ะ
เห็นแต่พี่เขา
นะคะ
พี่เขาขอเพลงไป
นี่คือบรรยากาศ
<laughs> ใช่
ตอนนี้เนาะ
เพื่อนก็ไปทักทายหลายๆช่องบ่อยๆแล้วค่ะ คุณลุง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
อ่ามีแต่ป้าเปียกแหละทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปดู
ไปไหนแล้ว
คุณลุงไปภาระไปธุระอยู่
ยังงงตื่นมามาเบิ่งโอ้ได้ขอตัวเดียวเนาะจ้ะเนาะ
ถ่ายลุงจิม
เพราะว่าอยู่มุกนะที่เราอยู่หน้าศาล
<laughs>
เห็นไหมเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงเลยนะเนี่ย ไปตั้งแต่แรกๆเลยไปกินแกงหน่อไม้ <laughs> เอฟ ซี ตัวยง
ว่าลายขอที่ว่าที่ว่าที่ว่า
ลุงจิมนี่หุ่นดีตลอดกาล อืม
เอามาลอง มาลอง ไป เอฟ ซี ตัวนี้ไปตั้งแต่บุกเบิก
อ๋อ
ไปตั้งแต่นู่นตั้งแต่ยังไม่มีใครเลยแม่บ้านแกงหน่อไม้ไปหม้อล่มเลย
อ๋อ
มันไม่มีกับข้าวเนี่ยที่โน่นเนาะน้องประลองเนาะแต่ก่อนไม่มีกับ
ที่ที่ที่กกอกใช่ไหม
หนูแกงหน่อไม้หนูทำกับข้าวไปไง
ค่ะ
ไปกัน แล้วก็กินได้กินกัน
ค่ะ ยุคบุกเบิกเลยเนาะ โอ้ย ได้ยินอยู่ค่ะ ได้ยินเรื่องราวก็ติดตามเรื่องราวมาอยู่ ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ